อ่านี่นะครับอ่าน้ำสองเอ้ยไม่ใช่น้ำสองคัดหัวนะครับ โอ้โห
คัดหัว
คัดหัวถ้าใครชอบเปิดกระสอบก็เนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะ ลองคิดดูดิแต่ละตัวไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยอ่ะจากป้ายนี้นะครับ เจออ่า เจ๊บอกว่ามาจากแคนาดา
เอาตามนั้น
อีก อีกหนึ่งลูกครับกระสอบนี้
ไอไฟอยู่
นี่ครับป้าย ป้ายนี้เป็นเบอร์สามนะครับ ตัดเลยครับเฮีย
ครับผม
เออ เบอร์สามใช่ไหมเฮีย
ครับผม
เบอร์สามเอ่อสองพันแปดนะครับกระสอบนี้
สอบ
เป็นเป็นกระสอบมังกรนะครับ
มังกรโห
ท่านใดสนใจยกก็ ติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ร้านนี้ไว้ให้ก็ไมค์ผมเสียอาจจะผมอาจจะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมจะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูกระสอบนี้นะครับ เป็นกระสอบเบอร์สามของจากประเทศอะไรเฮีย
เที่ยวแคนาดา
แคนาดานะ เบอร์เบอร์สามแคนาดานะครับเดี๋ยวผมให้ดูป้าย เป็นป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้นะครับเอ่อเบอร์สาม โอเค เดี๋ยวเราทำรีวิวให้ดูแล้วเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปสั้นให้ดูอีกทีหนึ่งอีก เบอร์สามยกแค่สองพันแปด เอ่อเบอร์สามสภาพโดยรวมมันก็จะประมาณแบบว่าผ่านการใช้งานนะเนาะ ถ้าสำหรับที่ผมเคยนี่ลงโอเค ไปแบบรัวๆเลยนะ ส่วนมากเบอร์สามก็จะจะ เบอร์สามเขาจะเน้นไปทางลุ้นหัวน่ะ
มาจะโอ้ไหว
ผมว่ายกไปยกไปเทตลาดนัดได้นะ สภาพโดยรวมถือว่ากลางๆอ่ะ นะครับ ประมาณสองร้อยกว่าตัวก็ มันหารมาแล้วมัน ตกตัวละไม่กี่บาท อือหือมาแล้ว มาแล้ววงมาแล้วครับ วงมาแล้วนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
วงนะครับ Hollywood Undead นะครับ
ไหนประกอบ
อ่าแต่แต่
เห็นไหม
แต่เป็นป้ายปั๊มนะป้ายปั๊มคอ Hollywood Undead ต่อปีไหม อ่ะ Hollywood Undead ก่อน
น้อง
ไซส์ M แต่มันเป็นป้ายเออป้ายปั๊มคอ
แค่แค่แค่ ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปรัวๆกันเลยครับ ไม่เอาแท็บเอา แท็บเอากำลังหากันหรือเปล่า แต่เป็นเป็นแท็บเอาแบบ เนี่ยครับลายนี้ อันนี้คนเล่นกันเยอะอยู่นะ เนี่ย เนี่ยป้ายนี้เขาเปิดคัดกี่ตัวถ้าเป็นที่ร้านนี้
อ๋อสิบห้าตัวพี่
สิบห้าตัวตัวละร้อยใช่ไหม
ครับผม
ถ้าใครสนใจอยากเปิดก็แวะแวะเข้ามาได้นะครับ จะอยู่โซนตลาดเบญจวรรณเอ่อท้ายๆเลยนะ ลองแวะเข้ามานะครับ โกดังอ่าจะมีหลายลูกอยู่ มีหลายลูก มีหลายป้าย
ได้เลยพี่
อาจจะมีอีกนะ ผมว่ามันไม่น่าจะแค่นี้นะ เนาะวงอีกไหมนี่
อุ้ย
มิดฟิต
อุ้ย
อุ้ย
สามตัวเลย
มิดฟิตครับ
สวยสวยไซส์ใหญ่
เออสวย
ไซส์ใหญ่งานป้ายด้วย แต่คอนไม่ค่อยแน่นนะแต่ว่าแต่มิดฟิตอ่ะ นี่อะไร มาสามแล้วนะ ลอง
นี่ผมไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา ลองคำนวณดูนะครับเอ่อถ้าใครแบบว่า
มันจะติดที่
ใครใครใครชอบคัดหัวน่ะ ใครชอบคัดหัวลองเอาเบอร์สามไป เอ้ยลองมาคัดเบอร์สามอ่ะผมว่าน่าจะ
กินนมไหมกินนมไหม
เบอร์สามมันจะเน้นไปทางแบบคัดหัว ถ้าใครแบบว่าขายหางไม่ได้อย่างเงี้ย
ไปกินตามนี้
มัมมัมนะ มัมมัม
คอนนายนะครับ การ์ตูนนะอันนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยเล่น เนทคาไหม ตาลว่าเนทคาไหม เนี่ย เนทคานะครับ
ไม่ใช่
เนทคาคาเฟ่
โอ้ใช่ใช่ใช่ข้างล่างข้างล่าง ป้ายเล็ก
อ้าวเนทคานะ
ๆป้ายเล็ก
เดี๋ยวผมเอาไว้ทำไอ้รีวิวให้ดู
តែម៉ៃបើបើគឺអត់ទេ
นี่ตาล
ได้ได้นะ
อเมริกันอะไร
ដែលផ្លឹងមុខនៅជាមហប វាថត
อเมริกันอะไรวะตาล
ទៅបើក បង
เออจ้า
ទៅបើក
อเมริกันทีมสปิริต
ๆเท็ดดี้อะไร
อู้ใหญ่
เท็ดดี้
เท็ดดี้แวร์
ដើរទៅ ដើរទៅសុំ
ไม่รู้จัก แต่แต่เอาเอาไว้รีวิวดีกว่า อ่ะ มาอีกหนึ่งครับ บ๊อบมาเล่ อ่า มันก็จะปนเอ่อ S M L X L นะ สำหรับเบอร์สามผมว่าที่ที่ผมเคยสัมผัสมา
យកទឹកឲ្យគាត់ពីរដប ផង
มันน่าจะมีอีกนะ อย่างน้อยมันอาจจะต้องได้สิบห้า อ้าวมาอีกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย
เนวาน่า
នៅ វណ្ណា
ของดีมาก
โอ้โห เนวาน่าเลย ปั๊มคอนะ ป้ายแคนาดาใช่ไหมเนี่ยแคนาดานะครับ ไม่ใช่จาก ยู เอส ก็ใกล้ๆกับ ยู เอส อ่ะ บัฟฟาโลอะไรมาครับ
น้ำครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
บัฟฟาโล
มีน้ำไหมพี่
โอ้
น้ำก่อนไหม
ปูม่า
โอ้
ไอ้เยอะได้ครับ
ไม่ต้องมองเลยวะ
เออ มันเกิดจะรับ
ตาลปูม่าแต่ว่า ไม่เดี่ยวเอาไว้ตรงนี้ ขออนุญาตยืนเพื่อให้ให้เสียงมันเอ่อถึงนะครับ
จะปรามใจอยู่
ก็เลยไมค์ ไมค์เราขัดข้องนิดนึงเมื่อกี้
ใบหมดเจ
ธรรมดา เสื้อทีม
แน่นอน
เป็นไนกี้นะครับ ไนกี้ ไนกี้ทีม สภาพจะเฟดๆนะเฮ้ยสภาพมันก็ไม่ fade อะแต่เบอร์สองเฮ้ย ไม่ไม่ fade ไม่ fade อะไร ร้านนี้ก็มีเรื่องราวเหมือนกันนะ
เฮ้ยโจรสลัดไหม
โอ วีพีอ่ะ เออดูดิ
เป็นเป็นกะโหลก
เออมีเรื่องราวนะแต่ไม่ไม่รู้อ่ะ
อืมไหนสิ
อือหือมาอีกอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยนะ
อันนี้อันนี้ก็เหมือนจะเป็นวงเหมือนกันนะ
โอ้ย
วงไหน
เนี่ยวงกันนะ ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย
เอาตะโกนแล้วมา
เออวงเหมือนกันนะแต่ไม่รู้วงอะไรอันนี้ไม่รู้จักจริงๆ
วง วง
เอออันนี้เป็นไนกี้ครับ
มันเลย
สวยสวย
ไนกี้แต่ งาน ยังไม่งานเก่าอ่ะ
มา ใจไม่พอสัก
อันนี้ก็เหมือนจะมีเรื่องราวนะจ๊ะ
เย็น
ลายสวย
เออลายแบบมีเรื่องราวเลย แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนนะครับอันนี้สภาพใหม่นะ เนี่ย
ครับ สวย
อันนี้ขอผ่านนะ ไม่รู้มีคนเล่นหรือเปล่าเฮ้ยแต่มีคนเล่นนะ พวกลายเงี้ย อะไรวะอัพฟิกป่ะวะ ไม่รู้จักอ่ะ นี่ตัวนี้หน่อยสิ ตาม เป็นหนังป่ะเนี่ย ไว้นี่ก่อน ตามีดีซีมาตา
ออกดีนะเฮีย
ดีซีมา
อืมไปชนอีกแล้ว
ถ้าอุ้นต่อ
โอ้ย ไปกัน
นี่อะไรวะเนี่ย ไม่รู้จัก
น่ะ
คุยเลยละเมาะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะ
อืม เก้าศูนย์
ฮะ
เก้าศูนย์
ชอบบนมา
เออเก้าศูนย์เลยอ่ะ
ทัวร์เสื้อทัวร์พี่
วงเลยนะ
เสื้อทัวร์
ใช่วงทัวร์
น่ะจะจับบนมา
วงเลยเนี่ย
เก้าศูนย์
มีลิสซิ่ง
น่ะคุณจะ
โกบอลทัวร์
นี่พี่
วงครับ เก้าศูนย์ด้วยป้ายมูริน่า
นี่ ใช่ไหม
ปาทาตัน
ปัตตาโกเนีย
เออ ปาทาโกเนีย มา
เออสวยสวย
ไนกี้มาตัน
อันนี้นี่นี่ของหนู นี่ดูตรงนี้นี่ดู
แบทแมนตัน ธรรมดา แจ็คแดเนียล มา มาอยู่แจ็คแดเนียล
อืม
พอได้อยู่
เอ๊ะกินไม่ได้
สภาพได้อยู่ สุดก็อดฟาเธอร์มีคนเล่นไหม เนี่ย มีคนเล่นนะ ทีมแคนาดาเนี่ยมาจากแคนาดาเนี่ยต้องต้องมีเสื้อทีมแคนาดา เอ่อ Star Wars มาครับ Star Wars นี่เรื่องราวเลย ถ้าเป็นงานป้ายเนี่ย ราคาจะโดดไปได้กว่านี้นะ อ่ะธรรมดา มีไหมครับ นาซาตัน นาซาผ้าบาง เฮ้ยทานอะไรเนี่ยการ์ตูนไหม ไนท์คิงนะการ์ตูนนะ โตเกียวลานสวยนะ โตเกียวสวย
ไม่รู้เรียกอะไร
เอาไนกี้ ไนกี้ก็ยังมานะครับเนี่ย งานแบรนด์ เอา under มาครับ แต่เดอร์ขออนุญาตโยนนะครับ เฮียได้นับไหมได้กี่ตัว
อะไรนะ
ไม่ได้นับไหมว่า ทั้งหมดมีกี่ตัวในกระสอบ
ก็ หนึ่งสอง สองร้อยห้าสิบตัวพี่
สองร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นเสื้อดับเพลิงอ่ะ นะครับเหมือนดับเพลิงเลย อ่ะธรรมดา แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ที่ป่าหน้ามาข้างหลัง
ก็ตุน
โอ้ Star Wars
ครับ
Star Wars ครับสุดท้าย ก็เดี๋ยวป้ายนี้อ่าป้ายอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปสั้นให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าเราได้อะไรบ้างหัว ถือหัวถือว่า อ่าถ้าเปิดเฉพาะ คัดถือว่าคุ้มนะ เนี่ยผมได้หัวน่าจะมากกว่ายี่สิบตัว เอ้ยเกือบเกือบยี่สิบตัวไม่มากกว่ากว่ายี่สิบหรอกเกือบเกือบยี่สิบ โอเคก็มีวงมีอะไรมา เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูครับ
ปิดคลิปก่อนไหม
ก็สำหรับคลิปนี้เปิดกระสอบไปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับเราอยู่กันที่โรงเกลือ ก็ร้านนี้แหละเจ๊ อานาย โอเคครับ
ដាក់អូនអូន
อยู่กันค่ำเลยครับวันนี้
ចា
ก็แวะกินลูกชิ้นสักหน่อย
ខ្ញុំថែមពីរទៀតណាចា អស់មក អស់ប៉ែតសិប
อ่าวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะตาเนาะ ไปครับ
ด้วย